สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 1 นะกับ Max Exchange นะ ก็ Bitcoin เนี่ยวันนี้ก็ร่วงแตะนะ แถวแถวสูงสุดนะก็วันนี้นะร่วงไปถึง 104,000 ประมาณ 600 นะ แล้วก็ดีดกลับมายืนแถวแถว 105,000 นะ ก็คนก็เริ่มอวดกำไรนะ เราก็อยากอวดบ้างนะ หลังจากที่เราที่ short BTC นะ short BTC ไว้ 500x นั่นเองนะ ตอนนี้กำไรก็บวก 1,000% นะ 1,400% แต่ว่าของเราเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะเราเล่นค่อนข้างน้อยนะ ตามภาพเนี่ยก็ที่เราบวกไปเนี่ยก็ประมาณ 30 ดอลลาร์เท่านั้นนะ ที่บวกก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันนะ สถานการณ์ล่าสุดนะ ก็บวกประมาณ 1,500% แล้วนะ แต่ว่าเราก็บวกไม่เยอะนะ เพราะว่าจริงๆเรา เลิกแรมเนี่ย เราล็อก margin ไว้ประมาณสัก1 US ดอลลาร์เท่านั้นนะ เริ่ม short จริงๆแถวๆประมาณ 109,000 เศษๆแล้ว แล้วก็ short เพิ่มจาก1 US เป็น 1.5 1.7 จนเมื่อคืนเราก็เพิ่มเป็น 2 US แล้วนะ ก็ตอนนี้ก็กำไร เปอร์เซ็นต์เยอะแต่กำไรเราไม่ได้เยอะเพราะเราก็ไม่ได้เล่นรุนแรงอะไรขนาดนะ ก็ถือว่าเป็นกำไรติดไม้ติดมือสักเล็กน้อยนะ แต่ว่าเราก็คงยัง short ต่อนะ เพราะว่ามุมมองว่าเงินมันไหลเข้าต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะ แต่ว่ามันก็ บิตคอยก็ร่วงนะ ไม่รู้จะร่วงถึงตอนไหน ผมก็ตั้ง short ไว้ที่นะ อันนี้แบบ safe safe หน่อยนะ safe safe หน่อยผมก็ตั้ง short ไว้ถึง 86,000 นะ แต่ว่ามันอาจจะลงไปแค่สัก 102,000 หรือว่า 95,000 มันอาจจะขึ้นเลยนะ แต่ว่าเราก็ safe safe แล้วกันนะ เราก็ไม่เล่นผันผวนมากแล้วกัน ถึงเราจะเปิด Bitcoin 500x leverage สูง แต่เราก็เปิด เล่นไม่เยอะนะ เล่นพอประมาณนิดๆหน่อยๆนะ ก็สถานการณ์นะก็ ตอนนี้นะที่เราเพิ่ม short ไปนะนี่นะ แล้วก็ นี่นะ เราก็เริ่ม แถวๆนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนตอนนี้เราก็ได้ประมาณสัก นี่นะ ก็ รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ว่าจะดีดคืนหรือว่าจะร่วงต่อนะ แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะร่วงต่อนะ สัก 102,000 แล้วกันนะ ดูนี่ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ ไม่อยู่ก็หลุดแสนนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ คนก็เริ่มมาอวดกำไรทั้งนู้นทั้งนี้ทั้งคริปโตทั้ง Forex เห็นก็อวดกันใหญ่เราก็อยากอวดมั่งนะ 1,400% นะ ประมาณนี้นะเราก็อวดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ รอเยอะๆเราเข้าไปอวดเขานะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Binance เป็นเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ OKX นะ แล้วก็ Max Exchange นะ เจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย